มือปราบสัมภเวสี วิญญาณของก้อนใจต้องการอะไรจากคุณนุ้ยกันแน่ ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
แล้วพอเขาพูดว่า อ่า คนที่มาสิงในร่างเขาเนี่ย ชื่อก้อยใจที่กระโดดตึกตายนะเขาเอ่อก้อนใจ
ก้อนใจ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อ
เขาก็เริ่มร้องไห้ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย ตัวเริ่มเขียว เขาก็อยู่อย่างนั้นเลยนะ อยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ
อ่า ครับ
คือไม่ไปไหนเลย
แล้วเราเชื่อไหมว่ามันมีอยู่จริงไหม
ทีแรกไม่เชื่อ
อ่า
ก็เลยไปสืบกัน ก็เลยเป็นเรื่องจริง
ไปสืบยังไงครับ
ไปสืบก็ถามคนแถวมหาชัย ไอ้คอนโดอะ แถวคอนโดอะ
อ่า
คุณปุ้ยได้ไปสืบทราบมาว่า ผู้หญิงที่ชื่อก้อนใจเคยมาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ ซึ่งคนแถวนั้นมักจะเห็นเธอนั่งร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวเป็นประจำ เพราะโดนสามีทิ้งระหว่างที่เธอกำลังตั้งครรภ์ จนทำให้เธอคิดสั้นและตัดสินใจกระโดดตึกตาย
ก็เลยพาไป
อืม
พาไปที่คอนโด ไปที่คอนโด
พอไปถึงเนี่ยเราได้ไปบอกเจ้าของคอนโดว่าไง
ก็ไปบอกเขาว่า เนี่ย คือมีคนตายอะมาเข้าเด็กคนนี้
อ่า
เขาอยากให้ไปให้มาดูห้องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทำ
อ่า
ทำบุญส่วนกุศลให้เขา
ครับ
แล้วเขาทีแรกเขาไม่เชื่อ
อ่า
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วเขาไม่ให้เข้าไง เขาไม่เชื่อว่าคนที่ตายมาเข้านุ้ย
อ่า
ก็เลยขอ ก็เลยเขาก็เลยทดสอบว่าเบอร์อะไรอยู่ห้องเบอร์อะไรตรงไหน เขาก็เลยให้เข้าไป
อ่า อ่า
ก็เลยไปชี้สถานที่ นุ้ยอะเข้าไปชี้สถานที่ แต่ก้อนใจยังอยู่ที่ตัวเขานะ ตรงที่เขากระโดดตึกตายเขาก็ชี้ ตรงที่เขาตายหล่นหล่นลงมาเขาก็ชี้
อ่า
ห้องเบอร์อะไรเขาก็ชี้
อ่า
อืม ก็เป๊ะหมดเลย เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็เลยเชื่อเลย
ครับ
ก็เลยเอาพระมาองค์หนึ่ง ก็เลยสวดทำบุญตรงนั้นไป
ก็คือเรียกวิญญาณไหมครับ
เรียกวิญญาณไปเลย
เหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นเมื่อคุณนุ้ยได้ไปหาพระเพื่อปัดเป่าวิญญาณที่อยู่ในตัวให้หมดไป แต่กลับถูกพระพยายามลวนลาม เธอขัดขืนและหนีออกมาได้ เธอกลับไปเล่าเหตุการณ์ให้ญาติญาติฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เธอพูด เพราะเหตุนี้จึงทำให้เธอคิดว่าชีวิตของเธอไม่เหลือใครที่จะช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างเธออีกแล้ว
ทีแรกเขาไม่กล้าบอกกับใคร จนเขาเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเขาก็เลยบอก แม่เขา บอกแม่เขาปุ๊บแม่เขาไม่เชื่อแม่เขาก็ว่าว่าอืมอย่ามาบ้าเลยอะไรเงี้ยเขามาบอกกับพี่น้องพี่น้องก็ไม่มีใครเชื่อ จนเขามาบอกกับเราอะเราเริ่มเอะใจเราก็เลยแกล้งถามเขาว่า เขาทำยังไงมั่งเขาก็บอกว่าเขาก็จะเข้ามากอดหนูอะไรหนูอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ยอมเขาบอกงี้แต่ผีอะ เขาไล่ให้ไล่หมดแล้วที่เข้าอะทีแรกอะไล่หมดเลย
ครับ
ไล่หมดเลยจู่ๆก็เรียก ก้อนใจเนี่ยมาเข้านุ้ยต่อแล้วก็เอาลูกของก้อนใจอะ ที่อยู่ในท้องอะนะวิญญาณอะเอาไปเอาไปไว้เอง แล้วก้อนใจมาอยู่กับนุ้ยมาทำกับนุ้ยให้นุ้ยกินน้ำแก้วหนึ่ง อืมนุ้ยก็เลยเป็นอย่างนี้มาตลอดเลย แล้วมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งอะ เสื้อสีชมพูนั้นอะเขาก็ไปเหมือนกัน
ครับ
เขาก็โดนมาเขาบอกว่าเขาโดนน้ำมันพรายเขาไปรักษาพระองค์นี้
องค์เดียวกัน
พระองค์นี้ใช่องค์เดียวกันพระองค์นี้เขาก็เขาก็เลยบอกว่าพระองค์เนี้ย ลวนลามเขาเหมือนกัน ก็เลยเชื่อกันหมดเลยว่า น่าจะจริง
หลังจากนั้นไม่นานอาการของคุณนุ้ยก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเมื่อเธอรู้สึกอึดอัดน้ำตาไหลหายใจไม่ออกเหมือนมีบางสิ่งคอยบีบคอเธออยู่ตลอดเวลา เพื่อหมายจะเอาชีวิตเธอ
อีกวันหนึ่งก่อนเขาไป ไหว้ครู เนี่ยไปไปสถานที่แห่งนี้แล้วไม่รู้ว่าเขาจะตามไป
ครับ
เขาก็เลยตามไปไปงานไหว้ครูเนี่ยพอไปงานปุ๊บเขาก็เกิดอาการ เกิดอาการเราก็คิดว่าองค์เจ้าเข้าทรงอะไรนั้นก็คงเดี๋ยวจะช่วยเขาได้อาจจะเดี๋ยวหลุดพ้นแล้วอะไรเงี้ยเออมีอีกวิธีนึงเออพอทำแล้ว เขาก็ให้เอากุมารมา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกให้เข้าไปอยู่ในกุมาร
อืม
แล้วเขาเขาก็บอกว่าได้เขาเอากุมารก้อนใจนะเอากุมารเขาจะอยู่ในกุมารเขาจะไม่อยู่กับนุ้ย
คุณนุ้ยได้พาทีมงาน
อันนี้อยู่ตั้งแต่
ไปดูตุ๊กตาที่ร่างทรงทำพิธีเรียกวิญญาณของก้อนใจให้มาสิงสถิตภายในบ้านของ
เปล่าค่ะ
อ๋อส่งทำ
เธอ
ใช่ค่ะ
ทำให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเรียกวิญญาณของคนที่
เรียกวิญญาณที่เข้าในร่างหนูคือไม่ออกเขาทำยังไงก็ไม่ออกเขาก็เลยต้องดึงในวิญญาณในร่างหนูให้อยู่ในรูปปั้นก่อน แต่ลูกไม่ได้มา ฉันคิดถึงลูกฉันมาก
ดูเหมือนว่าวิญญาณของก้อนใจ
ฉันคิดถึงลูกฉัน
จะเข้ามาสิงร่างของเธออีกแล้วครับ
มันทำร้ายลูกฉัน ดึงถ้าฉันมาทำไมเอาลูกฉันมา
แล้ว ใจเย็นพี่
หรือถ้าฉันมาลูกฉันไม่ได้มา
แล้วลูกอยู่ไหนครับพี่
ลูกฉันถูกทำร้ายอยู่ให้หมอปลาช่วยหน่อย ลูกฉันถูกทำร้าย
แล้วลูกพี่อยู่ที่ไหนนะตอนนี้
ลูก ลูกฉันถูกทำร้ายมาทำร้ายลูกฉันมันให้เขามาทำฉัน
ใครให้ใครให้มาทำร้ายลูก
มีคนส่งฉันมาทำร้ายเขา ช่วยเอาลูกฉันมาด้วยฉันไปพร้อมกับลูกฉันนะ
ตอนลูก
ฉันไม่ไปนะ
ไป
ใครครับ
ฉันคิดถึงลูกฉันมาก
แรกเลยนะแม่พาไปรักษาที่ที่วัดแถวนี้บอกชื่อวัด
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็รักษา พระองค์เนี้ย ปั้มเขา เขาไม่ยอมเขาก็มาเล่าให้ฟังเราก็ไม่เชื่อ
พี่นุ้ยครับแล้วตอนที่พี่มีอาการเนี่ยผีเข้าเนี่ยพี่รู้สึกตัวไหม
รู้สึกค่ะรู้สึกทุกอย่างเลย
ครับแล้วเราเราฝืนหรือขัดขืนมันไม่ได้เลยครับ
คือฝืนแล้วบางทีอ่ะเราก็บังคับเขาไม่ได้คือเหมือนแบบ ลิ้นมันจะชามาก่อนเลยอ่ะ
ครับ
ปากเราจะแข็งก่อนแล้ว เราก็ฝืนนะแต่ว่าเราสู้เขาไม่ได้
อืม อย่างตอน
รู้สึกตัวทุกอย่าง
อย่างตอนที่พี่มีอาการที่โต๊ะตอนที่ผมเพิ่งมาถึงอะ
ใช่ค่ะ ใช่
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้ว พี่ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมไหมหรือว่าชีวิตพี่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็ เปลี่ยนอะแบบคนก็อายคนอื่นเขาอะเขาคิดว่าแบบเราเป็นบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปงานไหนก็ไปงานศพก็ผีเข้าไปอะไรก็อย่างเงี้ยเหมือนเขาบางคนก็ไม่เชื่อถามว่าเราหลอกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นจริง
อ่า
ค่ะ
แล้วคือแบบว่า พอเป็นอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่า มันท้อไหม
รู้สึกค่ะเหนื่อยท้อ ชีวิตไม่อยากเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เป็นคนปกติ
อืมมันทำให้ชีวิตเราแย่ลงอะ
แย่ค่ะ แย่ทุกวันนี้ไม่มีความสุขเลยพี่ ไม่มีวันไหนที่จะมีความสุข
มันแย่ยังไงบ้างพี่ลอง
มีแฟนก็ไม่อยู่ด้วยกันมีลูกก็ไม่อยู่ด้วยกันถึงอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันทุกวัน
แล้วถ้าสมมติว่า รักษา วันนี้แล้วมันไม่หายอะ พี่ทำไงกับชีวิตพี่ต่อไป
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องอยู่ ต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คือไปไหนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะไปที่ไหน <laughs> ก็ไม่มีใครอยากให้ไปอย่างเงี้ย กลัวจะเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วหมอปลาบอกว่าไงบ้างครับ
เราเอากุมารนะให้หมอปลาดูทีแรกหมอปลายังไม่ได้มาดูที่บ้านก็เลยเขาก็เลยเอาโทรศัพท์ให้ดูที่บ้านแล้วก็ดูกุมารพอดูปุ๊บหมอปลาบอกอ้าวเอากุมารมาด้วยเหรอก็เลยเห็นในบ้านด้วยอะไรด้วยหมอปลาก็เลย บอกว่าเดี๋ยวจะมาที่บ้านนะเออจะมาที่บ้านนะ ก็เลยเขาก็เลยนัดมา
คุณนุ้ยผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หัวใจของเธอได้แตกสลายกำลังรอการมาช่วยเหลือจากมือปราบสัมภเวสีของเรา เพื่อหวังว่าเรื่องเลวร้ายต่างๆจะหายไปและกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้ง
อ๋อ อ๋อน้อง แล้วเราไม่ใหญ่เขาวะ เอา ตอนเนี้ยลูกสาวมีอาการปะล่ะ
ตอนเนี้ยเขาก็เขาก็เดี๋ยวก็มาแล้วก็ไป
เป็นบ่อยไหมอาการเป็นบ่อยไหม
เนี่ยวันวันเนี้ยเป็นบ่อย
อ้าวแล้วปกติอะ
ก็
ปกติก็เป็นเป็นเหมือนกันแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
อ่ะพี่ลองเรียกว่าเขารู้เขาเขารู้สึกตัวไหมตอนเนี้ย
หมอปลา มาถึงได้ไม่นาน
เมื่อกี้เขารู้
เขาก็เริ่มสัมผัสบางอย่างได้จากตัวของนุ้ย
อ่าพี่แล้ววันนั้นพี่แล้วบ้านห้องโซ่คนป่วยอยู่นะ หรือมันเป็นบ้านเช่าอะไร
ใช่บ้านบ้านแม่
เป็นบ้านแม่แม่แฟนเขา
แม่แม่แฟนเขา
แม่แฟนเขาแล้วทุกวันนี้เขาอยู่กับใครล่ะ
อยู่คนเดียว
คนเดียวแล้วก็ญาติพี่น้องแฟนเขา
แต่ว่า
แล้วไอ้หุ่นปันอันนั้นอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
พี่เอาเอามาเอานี่เลย อ่ะผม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 ตามเลยอยู่ไหนอยู่ไหน
สีหน้าคุณนุ้ยเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
คือไอ้ตัวนี้คือว่าที่ว่า เอามาจากใครอะ
เอามาจากที่เขาไปงานไหว้ครูอะ แล้วก็มาหาหมอปลาวันหนึ่งนั่นแหละ ประมาณเจ็ดแปดวันนะ
ใครเป็นคน ปลุกเสกเรียกมา
เป็นเขาบอกว่าตัวเขาเป็น เออ เป็นท้าวเวสสุวรรณ
เป็นยาก เอาแล้วยากมาปลุกเสกพีได้อีกเลย
เพราะว่านุ้ยไปงานเนี่ยแล้วเขาร้องไห้
ใครร้องไห้
ตรงเนี้ย
อาจจะบั
เอาไปวางที่เดิมใช่ไหมคะ
เอาไปวางไว้ที่หน้าเขา
อย่า อย่าทำฉัน อย่า อย่าทำฉัน อย่าฉันบอกแล้วฉันเละฉันเละ อย่า เอาลูกฉันไปด้วยอย่าให้ฉันไปคนเดียวฉันไม่ไปเอาลูกฉันไปด้วยเอาลูกฉันไปด้วย เห็นไหมลูกฉันถูกทำร้ายเห็นไหม
นี่แม่
อย่าทำฉัน
พยุงลูกไปตรงนี้ก่อน
จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณนุ้ยอีกหรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาด สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้ สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ มือปราบสัมภเวสี